เฒ่า ข้อยไปอำเภอมา เขาบอกว่าเอกสารบ่ถูกบ่ครบ เอาเบิ่งให้ข้อยกันน่ะนี่ มันบ่ครบหม้องใด
ใส่ เขาให้ใส่วันเดือนปีเกิด เอ้าแล้วมันแม่นอิหยังนี่มีหอเนี่ย
เอา โอ้ ก็พ่อใหญ่อันนั้นผู้ชายแม่นบ่ เลาอยู่ทางหน้าข้อย เลาเป็นผู้ชาย เลาใส่
อืม
มีคอ
เออ
ข้อยว่าเอ้า ผู้ชายมีคอ กูเป็นแม่หญิง ข้อยก็ใส่มีหอนั่นแหล้ว
เออ <laughs> โอ้ย มีคอหมายถึงว่า เดือนมีนาคมบ่แม่นมีอันนั้น
เอา
เข้าใจบ่
เอา โอ้ย ข้อยก็ไปเถียงหมออยู่ อั่น เพิ่นว่ามันบ่มีดอกยาย เดือนมีหอว่าซั้นว่า ข้อยว่าเอ้า บ่มีจั่งใด เฮ็ดเอดเปียดอยู่นี่ ว่าจั่งซี้แหล้วเนาะ
เกิดมาข้อยก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ เดือนมีหอ <laughs>